สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ก็มีอีกมื้อนึงผมสิลงเว้าเนื้อหาสาระเกี่ยวกับนกเขาใหญ่ให้ฟังนะครับ ระหว่างการเลี้ยงนกเขา ที่เฮาเปลี่ยนกรงเปลี่ยนตุ่มมันน่ะนะครับ มันสิเป็นจั่งใด ลักษณะมันสิขันดีคือเก่าบ่ ก็มีข้อหาสาระสำคัญที่เว้าให้ฟังนะครับ <coughs> ครับ คือนกเฮาเลี้ยงมาเนี่ยครับ เลี้ยงมาประมาณบ่ทันถึงขวบ นกอาจสิได้ประมาณ 7 เดือน 8 เดือน หรือสิชนขวบพอดีนะครับ ช่วงเราเลี้ยงมาเนี่ยมันก็ขันดีอยู่ นกอะขันดี ทีนี้เฮาก็คิดอยากเปลี่ยนกรงมันครับ เปลี่ยนตุ่มมัน ระหว่างตัวนี้ปั๊บ มันสิมีข้อคิดบ่ครับ ที่เฮาทำความสะอาด <coughs> ทำความสะอาดนก ตุ่มของตุ่มนก กรงนก ที่เฮาขี้มันออก แล้วผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเนาะครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงมา นั่นล่ะ ถามเขาก่อน นั่งถามเขาก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเลี้ยงมาครับ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเลี้ยงมา เพิ่นก็ว่าถ้าเฮาไปล้างตุ่มหรือเอาอุจจาระของขี้หรือขี้นกน่ะออกครับ พอถ้าออกนกมันขันอยู่ดีๆนั่น มันสิบ่อยากขัน มันเป็นไปได้บ่ เฮาก็สังเกตเบิ่งเอาครับ สำหรับผู้ที่ลางคนก็บ่อยากให้มันตุ่มนกกรงนกกันครับ บ่ให้มันสกปรกเนาะครับ ก็เปลี่ยนเอาล้างเอา แล้วก็ทำความสะอาดเลย นกน่ะมันก็สิคือเขาเนี่ยเคยอยู่ถิ่นของเขา แล้วเฮาเฮ็ดของเขาปั๊บ เขาสิคุ้นเคยนะครับ เขาสิคุ้นเคยขึ้นมา เขาก็บ่อยากขันให้เด้ ตามที่สังเกตมา
เดี๋ยวเอาไปตัด
<coughs> แต่อัดยูทูบอยู่ ที่นี่ แต่ว่าคันมันเป็นนกเก่า หรือว่านกเลี้ยงหลายแล้วมันเก่าเกมมาแล้ว ผมก็บ่ได้ว่า แต่อันนั้นย้ายไปไสมันก็คงสิขันให้เฮาอยู่ครับ คือว่าเฮาเลี้ยงมัน มันคือเก่าเกมมันรู้แล้ว แต่อันที่พูดอยู่ทุกมื้อนี้ก็ เดี๋ยวนี้ครับ ก็คือนกสิบ่ทันฝึกทันแอบ สังเกตเบิ่งว่าเวลาคนเอาไปนั่น หรือเปลี่ยน หรือว่าเพิ่นมาเอาไปครับ แบ่งไปนะครับ แบ่งไปที่อื่น ไปเนี่ย ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อ หรืออาทิตย์เนี่ยครับ ไปอยู่นำเพิ่นมันจั่งขันเด้ครับ บ่คุ้นเคย มันต้องมีคุ้นเคยก่อน นี่แหละข้อหาต้องสังเกตเบิ่งครับตัวนี้ บางคนเอาไปปั๊บเอานกเอาหายอยู่บ้านขันดีๆเอาไปแล้วมันคือบ่ขันอันนี้คือง่ายง่ายทินไหมครับนี่ก็มาเปรียบเทียบว่า เฮาเอาอุจจาระมันออกที่ลางเที่ยมัน ก็ง่อยง่อยอยู่คอนเก่ามันนะครับมันเคยคุ้นเคยอยู่หั่นมันก็ขันบ่เซาดอกพอถ้าเฮาไปเอาออกล้างออกเฮาไปทำความสะอาด นกตัวนั้นมันสิเป็นไปได้บ่ว่า มันได้รับกลิ่นจากอุจจาระมันแล้วมันสิหาวคึกตลอด มันคึกขึ้นตลอด แต่ว่าพอถ้าเฮาออกปั๊บมันลงครับมันบ่ขายขันเนี่ย มันถือว่ามันเป็นถิ่นอื่นถิ่นใหม่ของมัน ต้องเลี้ยงอีกไปสักน้อยสักพัก มันจังสิกลับมาขันให้ ข้อนี้เป็นข้อพิจารณานะครับแต่ว่ามันเป็นอีหลีนะครับที่ตาผมสังเกตมาเป็นสันอีหลีย้ายบ่ได้ย้ายบ่อยบ่ได้ครับ คือเปรียบเทียบมันบ่คือนกเก่าบ่คือนกต่อเฮาบ่คือนั่นแต่ขนาดนกต่อเนี่ยแม่งที่เปลี่ยนเมื่อไป ก็ อยากคือก็ขันยากคือกันครับ นอกจากบักเก่าๆอีหลีเอาไปมื้อสองมื้อสิขันให้อยู่ แต่ว่าคันไปเลยคำว่าขันเลยมันก็สิยากคือเปลี่ยนสถานที่ของเขาเขาเคยคุ้นเคยอยู่หม้องใดเขาก็ อยู่หั่นล่ะ สังเกตเบิ่งนกป่าบ่ครับ ไปต่อนั่นน่ะคันเราไปต่อถูกหม้องปั๊บบ่เข้าไว เข้าไวแล้วเข้าฮ่มต้นครับ ถึงคันไปใส่ถูกต้นมันเคยนอนน่ะครับคือค้อนของเขาเนี่ย เขาก็สิเข้าปั๊บโลดคือเขาหวง <coughs> หวงอาณาเขตเขาครับหวงอาณาเขตมันมีอาณาเขตจำกัดของไผของมันอยู่ เข้าไปปั๊บมันก็สิไล่โลดครับ แต่คันคนไปกวนมันดูๆปั๊บคันมันหนีไปมันก็หนีไปส่วนสิหาอาณาเขตใหม่ของมัน มันสิเป็นจ่าฝูงของเขานั่นล่ะ ถึงว่าคนไปต่อได้ปั๊บได้มาปั๊บมาบ้านปั๊บมันต้องหาตัวขึ้นแทนอีก ตัวนั้นคือไปครอบครองใหม่ ครับ คันไปใส่บ่ถูกนะครับคันไปใส่พะเนียดบ่ถูกหรือไปต่อบ่ถูกหม้องปั๊บก็แค่ไปร่วมไอ้คู่มันก็ออกคือเก่า ครับสังเกตเอาจั่งซั้นนะครับเพราะว่านกมันมีความหวงอาณาเขตของมันคือกัน บ่ว่าไปใส่จุดใดจุดนั้นนกสิบินมาผ่านมาคู่แล้วกลับคือบ่กล้าเข้าหานกต่อนั่นน่ะ ก็คือนกจรครับมันจร นกจรหากินร่วมกันตัวมันหวงอาณาเขตของมันน่ะ มันก็บินไล่ตีครับอันนั้นคือเป็นเจ้าของเขตอยู่หั่น ฉะนั้นการเลือกต่อนก เฮาสังเกตเบิ่งเนาะครับเบิ่งว่ามันหวงตอนใดอยู่ตอนใดจุดใดเฮาเบิ่งเอาอันนี้ก็ใส่ถูกหม้องก็คือสิเข้าให้เฮาง่ายอยู่ดอก คันใส่บ่ถูกหม้องก็คือ ฟ้าวครับฟ้าวกลับบ้าน แต่ว่านกทางบ้านช่าง อุทัยเนี่ย เหนียวเด้อครับ ต่อได้ยาก บินผ่านปั๊บเห็นพะเนียดปั๊บเจอนี้เราบ่เข้าฮ่มต้นนั่นล่ะครับ เหนียวที่สุด
เดี๋ยวไม่ทำ
ฉะนั้นสาระสำคัญที่ผมพูดมาเนี่ยครับคือตอน อยากให้รู้ว่าตอนเปลี่ยนอุจจาระนวดครับออกจากกรง เราสังเกตบ้างครับพอออกปั๊บมันจะบ่ใครอยากขัน ฉะนั้นบางคนผมสังเกตบ้างว่า เขาเลี้ยงนกเนี่ยเขาบ่ใครไทย บ่ไทยอุจจาระนกออกจากกรงครับอยู่ได้อยู่สั่น นกมันคึกครับนกมันคึกมันขึ้นตลอด
ไม่นะ
คือนกไอ้เขาว่านกมงคลว่าครับนกมงคลคือนกอุจจาระหรือว่าขี้เป็นจอมโพนจอมปลวกกัน นกมันกับนอนคอนเดียวกันนั่นแหละครับ ค้อนเก่ามันน่ะเคยนอนหันมันกับการอุจจาระมันบ่คือกันบางตัวก็เป็นน้ำบางตัวเป็นก้อน อันเป็นก้อนมันบ่เป็นโพนให้หรอกครับอันเป็นก้อนมันกระจาย อันที่มันเป็นน้ำนะครับมันสิค่อยเพิ่มมาแหละเพิ่มมาแหละเพิ่มมาแหละคือนกค้อนของเขาเขาเคยนอนอยู่หัน ครับอันนี้คือเนื้อหาสาระ เสียมาฝาก เพื่อนเพื่อนผู้ใจรักนกเขาหรือมักต้อนนกเขา ทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ผมก็สิ ขอ ยุติการ ซับเด็กก่อน ก่อนที่จากกันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมนะครับเพื่อฟังเพื่อจะได้หาคลิปใหม่ลงให้ พ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักนกเขาได้รับชมรับฟังอีกครับ ก่อนจากสวัสดีครับ